เพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มกุหลาบก็อาจจะเห็นผลิตภัณฑ์ที่ชื่อน้ำยาสรรพรสอยู่นะคะ แต่อาจจะมีความสงสัยว่าเอ๊ะมันคืออะไรนะคะ ใช้ยังไงเนาะ ราคาก็ใช้ได้อยู่นะคะ ขวดหนึ่ง1 ลิตร 403 บาทนะคะ ก็ลังเลว่าจะซื้อมาใช้ดีไม่ใช้ดีเนาะ วันนี้เราก็เลยเอามาทั้งวิธีใช้แล้วก็ที่มาที่ไปของน้ำยาชนิดนี้นะคะ ว่าคืออะไรให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะคะ ก่อนอื่นเลยขอออกตัวก่อนนะคะว่าเราทำคลิปนี้เนี่ยเราไม่ได้ค่าตอบแทนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ จากเจ้าของผลิตภัณฑ์นะคะ แต่เราใช้ดีเราเลยอยากจะบอกต่อ แล้วก็ไขข้อข้องใจของหลายๆคนที่เคยเจอเหมือนเราเนาะ วันนี้นะคะก็เลยเอามาฝากมาอธิบายว่าน้ำยาสรรพรสนี่คืออะไรกันแน่นะคะ น้ำยาสรรพรสนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตที่ญี่ปุ่นนะคะ เป็น น้ำหมักชีวภาพนะคะ ซึ่งผู้ที่นำเข้ามาเนี่ยเขาบอกว่าเขา ได้รู้จักตอนที่เขาไปทัศนศึกษาเมื่อปี 2562 นะคะ โดย ครั้งนั้นเนี่ย เจ้าของสวนกุหลาบนะคะ บอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับ ความนิยมนะคะ แล้วก็รีวิวจาก คนที่ปลูกกุหลาบเยอะมากนะคะ รูปแบบบรรจุภัณฑ์นะคะ จะออกแนวของแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ วัตถุดิบที่นำมาผลิตนะคะ ผลิตจากเปลือกสนใบหลิวและผลไม้ที่พื้นบ้านที่ พบในญี่ปุ่น เช่นองุ่นแล้วก็พลับนะคะ ส่วนการผลิตนะคะจะ จัดทำโดยวิธีพื้นบ้านนะคะ ไม่ผสมสารเคมีอันตรายใดๆเลย เพื่อใช้ฆ่าเพลี้ยหรือแมลงศัตรูพืชอื่นๆ และไม่ใช้ของสดเช่นมูลสัตว์เป็นส่วนประกอบ หากต้นไม้แข็งแรงขึ้นก็จะสามารถต้านทาน เพลี้ยหรือไรแดง ได้เอง ตามภูมิต้านทานนะคะ ปกติตามธรรมชาติ คุณสมบัตินะคะ ช่วยฟื้นฟู ต้นไม้นะคะ สร้างความแข็งแรงและผลิตดอกและผลที่สมบูรณ์ สวนกุหลาบที่ญี่ปุ่นใช้น้ำหมักนี้เพื่อเตรียมดอกกุหลาบ ให้สมบูรณ์ สำหรับ เตรียมความพร้อมก่อนผสมเกสรสายพันธุ์ใหม่นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้กุหลาบจะแตกยอดมาก เติบโตอย่างรวดเร็ว ใบสวย ดอกดกและใบใหญ่ขึ้น ฟอร์มดอกและกลิ่น ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ต้นไม้อื่นๆ ถ้าได้รับนะคะ ก็จะ เติบโตดีเช่นกันนะคะ หลักการทำงานนะคะ จุลินทรีย์ที่มีอยู่ในน้ำยานี้จะเป็นสายพันธุ์ที่ทำให้ธาตุต่างๆใน น้ำยาแตกตัวดีนะคะ พืชดูดซึมไปใช้ได้อย่างรวดเร็วช่วยให้ปุ๋ยและธาตุอาหารที่ตกค้างในดินถูกนำไปใช้อย่างคุ้มค่ายิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีงานวิจัยการเกษตรอธิบายว่าสารในเมล็ดสน หลิว พลับ และองุ่นช่วยให้พืชสร้างภูมิต้านทานโรคธรรมชาติได้ดี กว่าเดิมด้วย เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะคะ สารจากสนและหลิวเป็นชนิดเดียวกับที่ใช้ ในการผลิตยาลดไข้แอสไพรินด้วยนะคะ เราจึงได้เห็นเทคโนโลยีใส่ยาทำใจลงในแจกันดอกไม้สด วิธีใช้ที่เขาแนะนำนะคะ ก็คือว่า อันดับแรกเราจะต้องฉีดต้นไม้หรือต้นกุหลาบเนี่ย ด้วยน้ำก่อนนะคะ เพื่อเป็นการล้างใบล้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ รอมันหมาดๆนะคะ ถึงจะพ่นด้วยน้ำยาสรรพรสอีกทีนะคะ ส่วนผสมนะคะ อัตราผสมก็คือใช้น้ำยาสรรพรส 1 ฝา ใส่น้ำ 1 ลิตรนะคะ เวลาที่แนะนำให้ฉีดก็คือในช่วงเช้า เพราะว่าเป็นช่วงที่ พืชนะคะ หรือต้นกุหลาบเนี่ย ปากใบเขาเปิดนะคะ จะทำให้ได้ผลดียิ่งขึ้นนะคะ แต่จริงๆแล้วสามารถใช้เวลาอื่นก็ได้นะคะ แต่เวลาที่แนะนำคือตอนช่วงเช้านะคะ ฉีดพ่นให้ทั่วทุกใบนะคะ แล้ว ถ้าเกิดว่าเหลือนะคะ ก็สามารถเอาเทรดใต้ต้นได้นะคะ ก็เป็นการบำรุงได้อย่างหนึ่งเหมือนกัน ข้อควรระวังในการใช้นะคะ อย่าใช้ร่วมกับ ยาฆ่าเชื้อราหรือแบคทีเรียหรือ พวก เชื้อรากำจัดเชื้อราด้วยกันอย่างเช่นไตรโคเดอร์มาหรือแบคทีเรียบาซิลลัสนะคะ เพราะผลิตภัณฑ์พวกไตรโคเดอร์มาและก็บาซิลลัสเบอร์3เนี่ยจะไปทำลาย จุลินทรีย์ที่อยู่ในน้ำหมักนะคะ รวมถึง ไคตินนะคะที่อยู่ตามท่อ อาหารของพืชด้วยนะคะ ทำให้เวลาเราใช้น้ำยาสรรพรสจะไม่ได้ผลเท่าที่ควรนะคะ ถ้าเพื่อนๆจำไม่ได้ก็มีรายละเอียดหรือคำแนะนำอยู่ข้างขวดอยู่นะคะ กลิ่นของน้ำยาสรรพรสก็เหมือนน้ำหมักทั่วไปนะคะ แต่ก็จะค่อนข้างอ่อนกว่านิดนึงนะคะ ส่วนสีนะคะก็เป็นสีน้ำตาลค่ะ อันนี้เนี่ย โพสต์นี้พีชีพอีกแล้วนะคะ ถ่ายคลิป แล้วปรากฏว่าปิดฝาไม่ดีนะคะ แล้วดันไปเอียงขวดหกไปเยอะเลยค่ะ เซ็งมาก ใช้ก็เพื่อนๆอาจจะใช้ฟอกกี้แบบนี้ก็ได้นะคะ นี่นะคะ 1 ลิตรหรือ 2 ลิตรก็ได้นะคะ ในการพ่นขึ้นอยู่กับว่าต้นไม้ของเพื่อนๆเนี่ย หรือต้นกุหลาบของเพื่อนๆมีมากแค่ไหนนะคะ แต่ของเราเนี่ยใช้ประมาณลิตรหนึ่งก็พอนะคะ เพราะต้นกุหลาบของเราไม่เยอะนะคะ น้ำ 1 ลิตรนะคะ ผสมกับน้ำหมักสับปะรดเนี่ย 1 ฝานะคะ ถ้าต้นไม้เพื่อนๆไม่เยอะก็ลดตามอัตราส่วน ให้เหมาะสมแล้วกันนะคะ ราคาก็ตามนี้เลยนะคะ 1 ขวดมี 1 ลิตรนะคะ 1 ขวดก็ 403 บาท แต่ถ้าเกิดว่าซื้อมาก็จะได้ราคาที่ถูกลงนะคะ สามารถหาซื้อได้จากเพจน้ำยาสรรพรสโดยตรง หรือกับคุณพัฒสอนนะคะ หรือคุณเป้งได้เลยนะคะ หรือไม่ก็ถ้าเกิดจะเก็บปลายทางก็กับสั่งซื้อได้ใน Shopee ได้เลยนะคะ ถ้าใน Shopee ก็ราคาเท่ากันนะคะ ถ้าราคาแพงกว่าที่แจ้งไปเนี่ยที่บอกนะคะ อาจจะเป็นมิจฉาชีพได้นะคะ จบแล้วค่ะ ก็รู้จักกันแล้วเนาะ น้ำยาสรรพรสคืออะไรนะคะ แหมทำไมมีแต่คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกินนะคะ ยังไงก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปที่1ลงใหม่ๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ